นะครับคิดยังไงครับกับคำสั่งวันนี้คำแถลงการของอัยการ นะครับนะก็คือว่าอัยการทำถูกต้อง นะถูกกฎถูกระเบียบถูกและถูกต้องเลย <coughs> พี่น้องคิดว่ายังไงล่ะ นะครับนะ พี่น้องคิดยังไงครับอัยการแถลงวันนี้ ว่าคดีบอสอยู่วิทยา อัยการก็ทำไปตามพยานหลักฐานทำไปตามระเบียบแต่ทำตามกฎหมาย ก็ตำรวจทำสำนวนมาอ่อนอัยการก็ต้องสั่งไม่ฟ้อง นะนี่คือคำพูดของอัยการแปลเป็นภาษาชาวบ้าน นะ สำนวนอ่อนก็สั่งไม่ฟ้องแค่นั้น นะครับ อัยการจะไปพิจารณานอกสำนวนได้อย่างไรนี่คำพูดของอัยการครับ ถามว่าถูกต้องไหมถูกต้องครับที่พูดครับ ในแง่ของทฤษฎีในแง่ของตัวบทกฎหมายนี่ถูกต้องครับ นะและอัยการก็บอกว่าสำนวนเนี่ยนะของตำรวจเนี่ยมีข้อบกพร่องหลายอย่างเช่น นะ ตอนเกิดเหตุในบอสนะขับรถมาแล้วเมา ตั้งแต่ตี 5นะผ่านไป11ชั่วโมง ประมาณ4 โมงเย็นหรืออะไรนะเพิ่งจะเอาไปตรวจเลือดตรวจอะไรต่างๆแล้วมันจะไปเหลือ แอลกอฮอล์อะไรจนเป็นที่มาของคำว่า นะเมาหลังขับ นะครับไม่ใช่เมาขณะขับรถ นะก็เล่นเลี่ยงบาลงบาลีก็รอดไปหนึ่งข้อหาอันนี้อัยการก็บอกว่า นะตำรวจเนี่ยทำงานล่าช้า นะโดยเฉพาะอัยการปรเมศพูดในรายการจอมขวัญเนี่ยผมนั่งฟังชัดเลย นะไม่ต้องรอหมายจับ นะทำความผิดแบบซึ่งหน้าหลบหนีเข้าไปก็ตามจับได้เลยแค่เป็นตำรวจยศร้อยตำรวจตรี กฎหมายวิอาญาให้อำนาจอยู่แล้ว เดินเข้าไปจับได้เลยในบ้านในบอสนะครับนี่อัยการปรเมศว่าอย่างนี้ผมดูรายการจอมขวัญ นะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ไม่ต้องไปรอ นะไปยืนรอทำไมเข้าไปจับเลยนะนี่คืออัยการปรเมศเขาว่านะในรายการคุณจอมขวัญ นะก็โยนระเบิดไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนี่คุณปรเมศพูดในรายการจอมขวัญนี่ผมโค้ดเลย ยศร้อยตำรวจตรีมีเรื่องเร่งด่วน หากปล่อยเนิ่นช้าไปขอหมายจับไม่ทันคนร้ายหนีไปก่อน อะไรต่ออะไรต่างๆเข้าไปจับเลยในบ้าน นะครับ พี่น้องคิดว่ายังไงล่ะสิ่งที่เขาพูด นะ ตำรวจก็บอกว่าอะไร บ้านระดับ นายบอสเนี่ยกระทิงแดงเนี่ยบ้านหลังใหญ่มหาเศรษฐีระดับเจ้าสัวเนี่ย ใครจะกล้าเข้าไปค้นในบ้านเขาล่ะตำรวจวันนั้นมาตั้ง200-300 คนยังไม่กล้าเลย ผมก็ตอบแทนอัยการปรเมศเลยว่านะ คนมันเส้นใหญ่ใครจะกล้าเข้าไปค้นบ้านมันนะบ้านระดับเจ้าสัว นะครับ แล้วอัยการปรเมศก็พูดในรายการคุณจอมขวัญว่าเนี่ยมีตำรวจเข้าไปเนี่ยไปเอาตัวออกมาเนี่ย นะเข้าไปทำอะไร นะครับก็ลองฟังรายการคุณจอมขวัญดู นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณไปเอาตัวมาช้า นะครับเพราะคุณไม่รีบดำเนินการจับกุมมันก็ทำให้การดำเนินคดีเรื่องเมาแล้วขับเนี่ยคดีมันก็หลุดไปนะครับก็ฟังแล้วก็คือว่าก็เป็นความบกพร่องของตำรวจนี่อัยการปรเมศว่านะเดี๋ยวก็รอตำรวจแถลง แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าอะไรนะการจะไปค้นบ้านใครเนี่ยนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะและยิ่งบ้านมหาเศรษฐีแบบกระทิงแดงเนี่ยผมว่าไม่มีใครกล้าหรอก ทฤษฎีทางกฎหมายอย่างที่ นะคุณปรเมศว่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงครับ ความผิดซึ่งหน้าความผิดซึ่งเห็นทันทีทันใดคนร้ายก็ทำความผิดแล้วหลบหนีเข้าไปในบ้านเนี่ยก็สามารถเข้าไปค้นไปจับไปอะไรได้ก็จริงอยู่แต่ใครจะกล้า มันบ้านเศรษฐีมีเงินเป็นแสนแสนล้าน นะครับก็ฝากอาจารย์ปรเมศ นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่ผมเคารพนับถือว่าเนี่ยนะ ในชีวิตจริงเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกครับอาจารย์ครับนะครับก็ฝากไว้ นะก็เดี๋ยวดูตำรวจจะว่าไงนี่ข้อหาแรกก็ทำให้ข้อหามันหลุดไป นะก็เมาแล้วขับก็รอดไปอีกนะก็คือเป็นความบกพร่องของตำรวจฟังอย่างอัยการปรเมศพูดเนี่ยรายการคุณจอมขวัญเนี่ยก็เนี่ยก็คือความบกพร่องตำรวจ ข้อหาต่อมา <coughs> ความเร็วรถ ดร.สทนอาจารย์ฟิสิกส์จุฬาซึ่งผมก็รู้จัก นะครับวันก่อนไปออกรายการโหนกระแสด้วยกันเขาบอกว่าอาจารย์สทนเป็นที่ปรึกษา ของกองพิสูจน์หลักฐาน ทำการพิสูจน์ลงพื้นที่ไปวัดเฟรมไปดูกล้องวงจรปิดร่วมกับสารวัตรคนหนึ่งกองพิสูจน์หลักฐาน ได้ข้อมูลคำนวณความเร็วหลักฟิสิกส์เอาระยะทางหารด้วยเวลาอะไรก็ว่ากันไปตามหลักฟิสิกส์ และก็บอกว่าความเร็วทั้งหมด177กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ตำรวจไม่ได้เอาไว้ในสำนวนของพนักงานสอบสวนอันนี้คุณปรเมศและก็ นะรองโฆษกอัยการพูดเหมือนกันก็คือว่าคุณเอาเอกสารไปไหนครับพนักงานสอบสวนในสมัยนั้น ผมย้ำนะครับเฉพาะพนักงานสอบสวนหรือผู้มีอำนาจสมัยนั้นไม่ใช่สมัยปัจจุบันนะ เดี๋ยวจะไปกระทบกระเทือนกับพี่แป๊ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งกำลังจะเกษียณท่านไม่เกี่ยว สมัยนั้น อัยการปรเมศแล้วก็ทีมโฆษกอัยการว่าเอกสารตัวพิสูจน์ความเร็วมันไม่ได้อยู่ในสำนวนหายไปไหน นะครับ ไม่มีครับ ใบคำนวณความเร็ว177กิโลเมตรต่อชั่วโมงของดร.สหทนไม่มี อาจารย์สทนไม่ใช่สหทนนะสหทนไม่มี ก็เป็นความผิดพลาดของตำรวจอีกครับ2 ดอกแล้วครับนี่ตำรวจนะก็เลยดำเนินคดีเรื่อง ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไม่ได้นะครับก็เพราะความผิดพลาดของตำรวจ นะครับ และก็ อัยการประยุทธ์เท่าที่ฟังแถลงนะถ้าผมจำไม่ผิดก็คือว่าท่านยังบอกว่าอะไรฮะ ดร.สทนหรืออาจารย์สทนฟิสิกส์จุฬาเนี่ยนะเป็นผู้รับจ้าง ดำเนินการให้กับ กองพิสูจน์หลักฐาน นะครับ และก็ได้ค่าจ้างค่าเจ้งอะไรเนี่ยปรากฏดร.สทนโพสต์เฟซบุ๊กนะครับไม่ได้ค่าจ้างแม้แต่บาทเดียวสอดคล้องกับ สารวัตรเพียว นะซึ่งเป็นสบ.1ในขณะนั้นปัจจุบันเป็นสสพรรค ก้าวไกลก็บอกว่าอาจารย์สทนไม่ได้เงินสักบาทนึง เป็นเรื่องของการอนุเคราะห์ กองพิสูจน์หลักฐานขอความอนุเคราะห์ไปยังคณบดีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาให้ดร.สทนมาช่วยงานไม่ใช่รับจ้างอันนี้ก็ข้อมูลของรองโฆษกอัยการแถลงข่าววันนี้ คลาดเคลื่อนนะครับ ท่านรองโฆษกประยุทธ์ครับอันนี้ท่านคงไม่ได้มีเจตนาอะไร เรื่องต่อไปครับ การตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องโคเคนการเสพยาโคเคนยาเสพติดประเภทที่2ซึ่งมีโทษจำคุก6 เดือนถึง3 ปี ไม่มีในสำนวนพนักงานสอบสวนครับนะอัยการพูดชัด ก็เท่ากับว่าเอกสารสำคัญที่ว่าได้มีการตรวจเลือดตรวจอะไรต่างๆและพบว่านะมีการเสพโคเคนของนายบอสไม่อยู่ในสำนวนพนักงานสอบสวน เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถดำเนินคดีข้อหาตามพรบยาเสพติดได้ ข้อหาเสพโคเคนยาเสพติดประเภทที่2ซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุด3 ปีอายุความก็10 ปีก็เหลืออีก2 ปี นะ เหลืออีก2 ปีจะขาดอายุความ นะครับ นี่คือสาระสำคัญ ที่คณะอัยการ7 คน แถลงข่าวในวันนี้พอแถลงข่าวตูมเป็นไงครับคุณอยากให้อัยการอ่านคอมเมนต์บ้างนะ อยากให้คณะอัยการชุดเนี่ย7 อรหันต์อ่านคอมเมนต์ นะครับ ลองอ่านดูนะครับว่าประชาชนคิดอย่างไรกับองค์กรอัยการ ประชาชนคิดอย่างไรกับอัยการที่รับผิดชอบในคดีนี้คือนายเนตร นะครับประชาชนคิดอย่างไรลองอ่านดูนะครับอ่านคอมเมนต์ดูนะครับอัยการนะครับ นะท่านอาจจะไม่ต้องรับผิดอะไรเลยก็ได้ แต่ถ้าลองอ่านคอมเมนต์ดูว่า มาตรฐานการสั่งไม่ฟ้องนายบอสในคดีนี้ของรองอัยการสูงสุดที่ชื่อนายเนตรเนี่ย สังคมคิดอย่างไรท่านลองอ่านคอมเมนต์ดู แต่เท่าที่ผมไปอ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการจอมขวัญ ช่อง PPTV รายการไหนต่างๆแล้วก็ที่เขาถ่ายทอดสดผมไม่ดูคนด่าอัยการกันเละ ก็เท่ากับว่าการแถลงข่าววันนี้ก็คือสอบตกนะท่านในแง่ของประชาชนนะแต่ในแง่กฎหมายก็ถือว่าตอบได้แม่นยำอันนี้เรายอมรับในฐานะเป็นนักกฎหมายแต่ในแง่ของกระแสสื่อคนยังด่า นะครับสิ้นหวังหมดหวังอะไรต่างๆอะไร นะไม่มีอัยการคนไหนที่สั่งคดีนายนงนายเนตรไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยทุกอย่างชอบด้วยกฎหมายหมด นะหลายคนก็ผิดหวังกับ ผลการแถลงในวันนี้นะครับลองไปดูคอมเมนต์นะครับผมไม่อ่านหมดแล้วครับ นะครับผิดหวังครับ แล้วก็มีคำถามหลายๆคำถามที่ พี่น้องประชาชนดูแล้วเนี่ยอัยการเนี่ยตอบคำถามไม่เต็มปากเต็มคำอ้ำอึ้ง ตอบไม่เต็มปากเต็มคำเช่น นะการถามคำถามว่าแล้วก็นะรองเนตร นะทำไมใช้ดุลพินิจอย่างนั้นรองโฆษกอัยการก็บอกว่า เราจะไม่ก้าวล่วงในดุลพินิจของคนอื่น อัยการมีดุลพินิจอิสระเนี่ยการตอบแบบนี้มันก็เป็นไงสังคมก็ตั้งคำถามว่า คดีดังขนาดนี้หลักฐานชัดขนาดนี้ขับรถเร็วขนาดนี้ชนคนตายขนาดนี้ข่าวใหญ่คึกโครมแต่ดันสั่งไม่ฟ้อง และเป็นการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยไปกลับคำสั่งอัยการคนเดิม ด้วย กลับคำสั่งอัยการด้วยกันเองด้วย รองโฆษกอัยการไม่ตอบคำถามนี้บอกไปเป็นดุลพินิจอิสระ นะครับ เนี่ยแหละครับตอบไม่ได้ครับ ทั้งรองโฆษกทั้งอัยการปรเมศก็ตอบไม่ได้ครับอ้ำอึ้งครับ ยิ่งเราไปดูรายการคุณจอมขวัญเนี่ยอัยการปรเมศเนี่ยปกติเป็นขวัญใจนะคุณจอมขวัญเนี่ย FC งานนี้ไปดูคอมเมนต์นะครับอยากให้อาจารย์ปรเมศลองไปอ่าน คอมเมนต์ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์อาจารย์นะครับว่าโอ้ปกติอาจารย์นี่ก็วิจารณ์คนนั้นคนนี้เต็มที่เลยพอเรื่องของอัยการอาจารย์ไม่กล้าเลยอาจารย์อ้ำอึ้งเลย นะครับ พูดไม่ออกอ่ะอาจารย์ปรเมศงานนี้จุกอ่ะ นะหลายๆคนบอกอาจารย์ปรเมศเปลี่ยนไปอาจารย์ตอบไม่เต็มปากเต็มคำ นะอะไรต่ออะไรต่างๆ นะครับ นะอาจารย์ลองไปดูฮะดูคอมเมนต์นะครับ ไปดูคอมเมนต์นะครับ ผมไม่ได้ใส่ร้ายพี่ปรเมศนะเป็นรุ่นพี่ผมท่านเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถเป็นผู้อาวุโสทางด้านกฎหมายเป็นอาจารย์สอนเนติบัณฑิต นะเป็นประธานสันนิบาตในตำแหน่งอะไรมากมายจนจำไม่ได้มันตำแหน่งแกนะครับ สังคมก็ผิดหวังกับคำตอบเนี่ยทั้งรองโฆษกทั้ง คำตอบจากอัยการปรเมศผิดหวังหมดนะ รายการขนาดเชียร์ยังผิดหวังเลย นะลองไปอ่านดูครับลองอ่านดูนะครับ นะสังคมผิดหวังนะครับ ฝากไปยังสำนักงานอัยการนะไม่มีใครต้องรับผิดเลย ไม่มีใครต้องออกมาขอโทษประชาชนสำนักงานอัยการทำถูกต้องหมด นะ แล้วก็สิ่งสำคัญอัยการก็บอกว่าเขาดูเฉพาะในสำนวนนอกสำนวนเขาไม่มีอำนาจต้องดู ถามว่าพูดในแง่ของทฤษฎีถูกต้องไหมถูกต้องครับแต่คราวนี้อัยการคุณควรต้องคิดไหม อัยการมีไว้ถ่วงดุลคดีสำคัญแบบนี้คุณไม่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองบ้างเลยหรือ นะหรือคุณไม่ดูให้มันละเอียดเลยหรือว่ารถขับเร็วขนาดนี้ความเร็วแค่80กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำไมมันเบรกไม่อยู่ นะทำไมมันเบรกไม่อยู่ เพราะอะไร นะครับ โดยหลักเนี่ยไม่ว่าจะหลักกฎหมายหลักกฎหมายจราจรหลักทฤษฎีทางนิติวิทยาศาสตร์อะไรต่าง การที่ เบรกไม่อยู่ นะไปถึง200-300 เมตรเนี่ยเบรกไม่อยู่ก็แสดงมันขับรถเร็ว นะ อัยการก็บอกไม่แล้วเขาดูแค่ในสำนวนตำรวจทำสำนวนมา ช่วยทำสำนวนมาอ่อนก็ตามนั้นก็สั่งไม่ฟ้องแค่นั้น นะครับ นี่คือคำตอบที่วันนี้แถลงข่าวจาก คณะกรรมการอัยการ7คนที่ตั้งขึ้นโดยอัยการสูงสุด นะประชาชนผิดหวังครับประชาชนคาดหวังว่าถ้าตำรวจทำสำนวนห่วยแตก ทำสำนวนแย่อัยการก็น่าจะไปสั่งสอบเพิ่ม นะแล้วก็อย่างอัยการน่ะมีประสบการณ์ในการฟ้องคดีมีประสบการณ์ในการว่าความเชี่ยวชาญว่าตำรวจมีหน้าที่สืบจับอะไรก็ว่าไป นะ ทำไมอัยการไม่ท้วงติงกับอะไรต่างๆนะหรือไม่สั่งสอบเพิ่มในสำนวนตำรวจ ถ้าดูแล้วมันดูแปลกๆนะติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยลองอันไหนมันสอบไม่ชัดความลงความเร็วอะไรต่างๆเหล่านี้ นะไม่สงสัยบ้างเลยหรือไงไม่เอะใจบ้างเลยหรือไงนี่คือสังคมก็ตั้งคำถามนะ สังคมตั้งคำถาม ว่ารองอัยการสูงสุดไม่เอะใจบ้างเลยเหรอ นะขับรถเร็วขนาดนี้ดูกล้องวงจรปิดเอกสารในสำนวนบ้างไหมเปิดมาดูไหม เปรียบเทียบกับรถทั่วไปเนี่ยมันไปไงมันเร็วกว่ากันเยอะไหมมองไม่เห็นเลยมองด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วมันเร็วมาก นะครับทำไม ตำรวจทำสำนวนมาห่วยๆอัยการทำไมไม่ท้วงติงนี่คือวันนี้อัยการโดนด่าไม่เอะใจบ้างเลยเหรอ นะ ติดตามข้อมูลข่าวสารคดีในบอสข่าวใหญ่โตเมาเละเทะโอ้ยเป็นข่าวดังไปทั่วโลกอัยการไม่ติดตามข่าวหรือไม่เอาข่าวมาเปรียบเทียบและสั่งตำรวจสอบเพิ่มบ้างหรือนี่คือสิ่งที่อัยการโดนด่าวันนี้ นะครับโดนด่านะเพราะว่ามีอัยการไม่ถ่วงดุลเพราะนั้นถ้าสำนวนไม่ดีก็ต้องสั่งสอบเพิ่ม ไม่จำเป็นต้องรอให้ผู้เสียหายมาร้องขอความเป็นธรรมก็สอบเพิ่มได้ถ้าดูมันแปลกๆคดีอยู่ในความสนใจของประชาชน นะไม่ติดตามข่าวสารบ้างเลยหรือต้องปรับปรุงการทำงานไหมนี่คือสิ่งที่โดนด่าวันนี้ ไม่ใช่ตำรวจ ไม่แนบเอกสารมาก็ตามน้ำเลยอย่างนั้น อัยการเขาบอกหลายๆคนที่ด่าอัยการนะเขาบอกอย่างนั้นไม่จำเป็นต้องมีอัยการตำรวจสั่งไม่ฟ้องมาสั่งฟ้องมาก็ตามน้ำไป ใช้ AI แทนอัยการดีกว่าไหมไม่ต้องคิดได้อะไรใช้ AI เลยนี่เขาประชดประชันอัยการนะ หรืออัยการ ทำงานแค่เป็นบุรุษไปรษณีย์ ตำรวจว่ายังไงก็ตามนั้นส่งไปเลยนะครับตำรวจไม่ฟ้องเราก็ไม่ฟ้องอะไรต่ออะไรจะอัยการจะเป็นแค่บุรุษไปรษณีย์หรืออัยการจะเป็นแค่ AI ไม่ต้องสนใจไม่ต้องท้วงติงไม่ต้องสงสัย นะครับนี่คือคำด่าคำวิพากษ์วิจารณ์อัยการวันนี้นะ ถ้าในแง่ของสื่อในแง่ประชาชนสอบตกครับ อ่านคอมเมนต์บ้างนะครับคณะอัยการนะ นะ ความเชื่อถือวันนี้ก็ลดน้อยถอยลงนะอัยการวันนี้นะครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะไปลองไปอ่านในโซเชียลนะ ถอยหมดนะครับ คนที่มีภาพลักษณ์ดีๆในสื่ออย่างอาจารย์ปรเมศเนี่ยก็ดูคอมเมนต์ไปดู ฝากอาจารย์ปรเมศไปดูคอมเมนต์ที่ไปออกรายการต่างๆหรือขณะให้สัมภาษณ์ นะครับ หลายๆคนบอกโอ้โหอาจารย์ปรเมศเป็นคนเก่งวิพากษ์วิจารณ์อะไรพองานนี้เข้ามาเนี่ยพูดไม่ออกอ่ะเพราะเป็นหน่วยงานของตัวเองอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับ นะครับแล้วก็เนี่ย วันนี้ ผู้สื่อข่าวทุกคนหลายๆคนก็ถามว่านายเนตรเนี่ยทำไมไปไหน ทำไมไม่ออกมาชี้แจงว่าทำไมถึงสั่งไม่ฟ้องเขาอยากจะรู้ว่ารองอัยการสูงสุดนายเนตรเนี่ยไม่ต้องโดนลงโทษทางวินัยเลยหรือไง นะครับ ไม่ต้องโดนตรวจสอบการใช้ดุลพินิจเลยหรือไงหรือจบกันแค่นี้ นะครับหรือจบแค่นี้ครับพี่น้องครับ หมายความว่าตำรวจทำสำนวนยังไงมาส่งอัยการก็ไปตามน้ำได้เลยหรือไงสังคมเริ่มถาม นะว่าความน่าเชื่อถือความรับผิดชอบของอัยการต่อสังคมมีมากน้อยแค่ไหนทนายแผ่นดิน นะครับ นะครับลองไปอ่านคอมเมนต์นะครับผมย้ำเลยนะอ่านคอมเมนต์ความรู้สึกประชาชน ก็ไม่ได้ รู้สึกว่ามันยังไงมัน อัยการประเทศไทยทำได้แค่นี้เหรอนี่นะครับเป็นสิ่งที่ต้องไปแก้ไขนะที่ผมว่าเนี่ยมันไม่ได้ไปด่าอัยการทุกคนนะหมายถึงว่าเฉพาะคดีนี้จะยังไง อัยการส่วนใหญ่เป็นคนดีอันนี้เราต้องยอมรับเขาไม่เกี่ยวข้อง องค์กรอัยการดีแต่ว่ากรณีนายบอสเนี่ยมันเสื่อมเสียเราควรจะต้องยังไงคนที่สั่งไม่ฟ้องเนี่ย นะแล้วก็มาร้องขอความเป็นธรรมทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ อัยการก็เคยไม่รับเรื่องร้องขอความเป็นธรรม นะครับ ก็ไม่รับเรื่อง แล้วทำไมพอกันมาที่การสมัยสนช.พวกทหารเนี่ย ร้องเรียนมาทำไมถึง รับลูกแล้วก็สอบเพิ่มเติม พยานต่างๆเนี่ยเพิ่งมาให้การภายหลังเนี่ย เกิดเหตุ7 ปีอะไรต่างๆทำไมเชื่อ นะครับ ตำรวจคนหนึ่งอยู่กองพิสูจน์หลักฐานตอนแรกบอกความเร็ว177ตอนหลังเหลือ ไม่ถึง80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกลับคำให้การทำไมรองอัยการสูงสุดถึงเชื่อตำรวจที่กลับคำให้การวันนี้ผมตามข่าวมีคนนึงอะ พันตำรวจโทอะไรตอนแรกบอกความเร็ว177ตอนหลังบอกไม่ถึงแล้วไม่ถึง80ทำไมอัยการเชื่อเหตุการณ์ผ่านไป7 ปีมาร้องขอความเป็นธรรมทั้งๆที่อัยการไม่รับลูกแต่วันดีคืนดีกลายเป็นมารับเรื่อง นะครับ มันสงสัยไปหมด นะครับแล้วทำไมไปเชื่อกันมาที่การ นะทำไมไปเชื่อประจักษ์พยานในที่เกิดเหตุ นะครับ ซึ่งมาให้ปากคำหลังจากเกิดเหตุ7 ปีไปเชื่อทำไม นะครับ นะเพราะว่าเป็นอัยการผู้ใหญ่นะก็ย่อมรู้แล้วว่าเหตุเกิดตั้งนานแล้วตอนแรกทำไมไม่ให้การทำไมเพิ่งมาให้การและยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องถ้าลองอ่านสำนวนลึกๆวันนี้อัยการปรเมศพูด นะมีความสัมพันธ์คนนั้นคนนี้เป็นคนพาพยานมาพยานพวกนี้มีส่วนได้เสียรู้จักกันยังไงอะไรไปเจอกันในวงเล่าหรืออะไรต่างๆหลายอย่างนะ มันมีรายละเอียดเยอะ มาเกี่ยวข้องกับทนายหรือเปล่าพามาอะไรต่างเนี่ยทำไมอัยการเชื่อแล้วออกคำสั่งไม่ฟ้อง นะครับ นะครับวันนี้ก็คือแถลงข่าวก็เป็นไปตามกฎหมาย นะแต่ข้อที่ดีคือดีหน่อยคืออะไรอัยการบอกว่าคดีนี้ใช้มาตรา147วิอาญา นะสามารถที่จะสอบสวนต่อไปได้เพราะมีพยานหลักฐานใหม่และสำคัญ นะครับก็สอบสวนใหม่ก็คือพยานหลักฐานใหม่คือดร.สทนอาจารย์ฟิสิกส์ที่เคยทำรายงานเกี่ยวกับเรื่องความเร็ว177 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ไม่ได้อยู่ในสำนวนอันนี้ก็เห็นตรงกับผม พี่น้องไปดูนะครับวันที่ผมไปออกรายการโหนกระแสกับหนุ่มกรรชัยผมฟันธงเลยผมไปออกกับอาจารย์สทนผมบอกเลยว่าคดีนี้ สามารถจะไปไงฮะสอบสวนใหม่ได้ เพราะมีพยานหลักฐานสำคัญคือดร.สทน ลองไปดูกรอเทปดูนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนเดียวที่บอกเลยว่าเอาดร.สทนมาเป็นพยานหลักฐานใหม่ก็ตรงกับคณะอัยการเนี่ย นะครับ นะอันเนี้ยประเด็นเนี้ยผมวิเคราะห์ไปตรงเลย นะครับนะก็วิเคราะห์ไม่เหมือนคนอื่นด้วยผมเป๊ะเลยผมบอกดร.สทนเนี่ยพยานหลักฐานใหม่ก็เหมือนกับคณะอัยการ เพราะดร.สทนไม่เคยมีรายงานไม่เคยโดนสอบปากคำในชั้นสอบสวนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นดร.สทนจึงเป็นพยานหลักฐานนอกสำนวน นะครับจำไว้เลยนะคำว่าพยานหลักฐานใหม่คือนอกสำนวน ใครที่อยากจะได้ความรู้ทางกฎหมายฟังอาจารย์ไหมนอกสำนวนคือในสำนวนไม่มี ทั้งที่มีการ นะขอความอนุเคราะห์อาจารย์ลงพื้นที่มาเรียบร้อยแล้วมาดูที่เกิดเหตุมาดูกล้องวงจรปิดคำนวณสูตรอะไรต่ออะไรความเร็วเท่ากับระยะทางหารด้วยเวลา จนรู้ว่าความเร็ว177แต่ไม่มีในสำนวน นะครับ ไม่มีครับอันนี้ก็เป็นปัญหาความบกพร่องของตำรวจแล้วผมว่านะน่าจะมีเจตนาทุจริตดังนั้นฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินคดีกับตำรวจชุดนี้ด้วย ฝากไปยังพี่แป๊ะ ควรจะดำเนินคดีกับตำรวจชุดนี้เพราะอะไรคุณ พยานหลักฐานสำคัญคุณไม่เอาเข้าสำนวน แต่คุณไปเชิญอาจารย์เข้ามาเป็นเรื่องเป็นราวขอความอนุเคราะห์ไปลงที่เกิดเหตุไปตังก็ไม่จ่ายเขา อาจารย์สทนบอกตังก็ไม่จ่ายเขาโพสต์เฟซบุ๊กแล้ว อัยการบอกได้รับตังอะไรอาจารย์บอกไม่ได้สักบาท เขาลงพื้นที่ไปคำนวณไม่เอาไปอยู่ในสำนวน นะน่าเชื่อว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือเปล่าทุจริตหรือเปล่ารับเงินรับทองหรือเปล่า อันนี้คือเป็นสิ่งที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องรีบดำเนินคดีผมว่า157เนี่ย นะแล้วก็มาตรา200นะผมดูแล้วน่าจะปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบแล้วก็ช่วยเหลือผู้ต้องหาเนี่ยไปตรวจสอบแล้วต้องติดคุกนะแบบเนี้ย แล้วก็ตำรวจ อีกคนหนึ่งก็คืออะไร มีหน้าที่สอบสวนแต่เอาใบ ความเห็นแพทย์เรื่อง นายบอสเสพโคเคน นะอันนี้เขาบอกอะไรไม่อยู่ในสำนวนอีก <laughs> ตำรวจต้องติดคุกนะอย่างเงี้ยจำคุก10 ปีนะ157บวกมาตรา200ช่วยเหลือผู้ต้องหาเนี่ยผมว่ามันต้องติดคุกนะ หนึ่งเอกสารความเร็วไม่มี เอกสารโคเคนไม่มีมันต้องติดคุก นะครับ ผมว่านะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ว่าอะไรเนี่ย เอาตัว นายบอส ไปตรวจอะไรก็ไปตรวจเลือดเรื่องความเมาช้าเนี่ย นะอันนี้ไม่อันนี้อาจจะไม่ถึงติดคุกอาจจะเป็นลักษณะมันมีเหตุขัดข้องทางเทคนิค เพราะเขาเป็นคนมีเส้นมีสายเป็นคนรวยมีวิธีการดึงอะไรต่างๆนะครับ ฟังแล้วตำรวจคดีนี้น่าจะติดคุกติดตารางนะครับพี่น้องเห็นด้วยไหมผมว่าติดคุกติดตาราง นะ ฟังจากอัยการว่าแล้วน่าจะติดคุกติดตารางนะครับคนดูอยู่ทาง Facebook ก็ประมาณ 8,000 คน แล้วก็ YouTube ก็ 5,800 ก็ตีสัก 6,000 6,000 บวก 8,000 ก็เท่าไหร่ 14,000 กราบขอบพระคุณก็ประมาณสัก 14,000 นะครับดูวันนี้นะฮะ นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามนะกดชื่นชอบกด See First นะครับจะได้เห็นก่อนทาง Facebook นะจะได้ตอนนี้ 700,000 กว่าคนนะครับแล้วก็ YouTube ก็กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็มี TikTok อาจารย์เดชา TikTok เดชานะครับนะทนายคลายทุกข์เนี่ย อาทิตย์กว่านะครับมีคนติดตามเกือบแสนคนแล้วครับมีบางคลิปคนดูเป็นล้าน ก็ฝาก TikTok ของอาจารย์เดชา TikTok เดชากิติวิยนันท์ภาษาอังกฤษนะ DECHA นะเดชานะหรือแฮชแท็กทนายคลายทุกข์ก็ได้ไปกดติดตาม TikTok ทนายคลายทุกข์ สัปดาห์เดียวไปก็เท่าไหร่แล้วบางคลิปนี่ นะ ล้านกว่า นะบางคลิปก็ 7-8 แสนอะไรต่างๆนะครับโอ้โหลองไปดูนะ ให้ความรู้ทางกฎหมายและการเมืองแบบสั้นๆ1 นาทีลองไปดู TikTok นะ ถ้าดูคนติดตามตอนนี้ทางYouTube ก็ประมาณสัก 200,000 ใกล้ๆนะ Facebook ก็ 700,000 กว่าแล้วก็ TikTok อีกประมาณสักแสนก็ตอนนี้ก็น่าจะสักล้านนะ ผู้ติดตามเรานี่หลักล้านแล้วนะเราไม่ใช่ขี้ๆนะ พูดทีเดียวนี่สะเทือนไปทั่ว นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่อง นะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ นะคดีนายบอสเป็นเรื่องใหญ่ครับไม่จบง่ายๆนะครับเห็นได้ข่าวพรุ่งนี้น่าจะ อัยการก็ต้องไปพบกันมาที่การชี้แจงกันต่อแต่วันนี้สอบไม่ผ่านนะอัยการ นะครับ นะสอบไม่ผ่านแล้ว นะคือคุณสรุปมาแล้วเนี่ยการทำงานของนายเนตรอะไรต่างๆชอบด้วยกฎหมายชอบด้วยระเบียบชอบหมดนะไม่ต้องรับผิดอะไรเลย นะสังคมยอมรับไม่ได้หรอกครับ นะ สั่งคดีไปตามสำนวนตามพยานหลักฐานไม่มีความผิดอะไรคงไม่มันนะหาคน นะครับ ก็คงจะลำบากฮะนะก็ไปลองดูอ่านคอมเมนต์นะอัยการ นะครับนะฝากด้วยเพราะอัยการเนี่ยคือมีหน้าที่อะไรฮะ ออกคำสั่งฟ้องไม่ฟ้องนะ โซเชียลก็บอกว่าอัยการเนี่ยเป่าคดีนะ คนก็มองว่ามีลักษณะของการเป่าคดีก็แล้วแต่มองกันไป ตอนนี้ก็โดนด่าหนักองค์กรอัยการคนนั้นก็ต้องพยายาม นะรีบดำเนินการอ่ะเห็นได้ข่าวไม่รู้จะมีการสอบวินัยอะไรต่ออะไร กับเนี่ยรองอัยการสูงสุดตำแหน่งใหญ่เหลือเกินจะสอบได้หรือไม่น่าจะได้นะ ต้องถามอาจารย์อรรถพล ใหญ่สว่างนะ ประธานกอ.อดีตอัยการสูงสุดก็ดูจะมีการสอบจริยธรรมอะไรหรือเปล่าเหมือนศาลไหม ก็ว่ากันต่อไป ก็รอนะครับพรุ่งนี้ตำรวจจะว่ายังไงอ่ะเพราะตำรวจวันนี้ก็โดนไปเต็มๆนะครับเต็มๆเลยตำรวจวันนี้เต็มๆผมบอกได้เลย นะครับ